สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ สำหรับวันนี้เราก็นำความสวยงามมาให้ได้รับชมนะครับวันนี้ สร้อยคอนะครับลายโซ่คอดกิดตันนะครับ อันนี้เป็นแบบโซ่เหลี่ยมตะไบนะครับลายโซ่คอดกิดตัน ขนาดก็จะมีสิบบาทห้าบาทสี่บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ดูความสวยงามความเงาของตัวสร้อยนะครับดู <coughs> อ่าเราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับดูน้ำหนักว่าสิบบาทห้าบาทสี่บาทน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ขนาดสิบบาทกันเลยนะครับน้ำหนัก ขนาดสิบบาทน้ำหนักเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับน้ำหนักเป๊ะเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับขนาดสิบบาท สิบบาทอีกหนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับเส้นนี้จะกึ่งหนักนะครับ สังเกตดูมันจะกระพริบขึ้นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเป็นศูนย์กึ่งหนักนี่เราปล่อยได้นะครับถ้าว่า เบานี่เราต้องตีขอใหม่นะครับ ขนาดสิบบาท ต่อไปก็จะเป็นขนาดอันนี้จะเป็นขนาดห้าบาท ห้าบาทน้ำหนักเต็มนะครับเจ็ดสิบหกกรัมนะครับ น้ำหนักเจ็ดสิบหกกรัมนะครับขนาดห้าบาท ตัวสร้อยอาจจะดูเล็กนะครับเพราะว่าเป็นลายตันนะครับทนที่สุดนะครับเป็นลายที่ทนที่สุดนะครับรับประกันความทนนะครับ ใส่กัน ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับลายนี้นะครับทนมากๆนี่รู้สึกว่าจะเป็นขนาดสี่บาทนะครับ สี่บาทน้ำหนักเต็มนะครับ หกสิบจุดแปด กรัมนะครับ หกสิบจุดแปด กรัมนะครับขนาดสี่บาท เส้นนี้ก็จะเป็นขนาดห้าบาท เจ็ดสิบหกกรัมนะครับน้ำหนักเป๊ะทุกเส้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวสร้อยแล้วดูความสวยงามกันแบบเต็มๆชัดๆกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ตะขอนะครับเรียบร้อยดูความสวยงามกันใกล้ๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับสนใจลายนี้นะครับสั่งได้ทางหน้าร้านนะครับบอกเขาเลยนะครับว่าเป็นลายโซ่คอดกิดตันนะครับ ลายโซ่คอดกิดตันตะไบนะครับเป็นลายที่ทนที่สุดนะครับ เป็นลายเก่าแก่นะครับแต่ก็ได้รับความนิยมสม่ำเสมอมาตลอดนะครับผม สมบัติโดดเด่นก็คือความตันนะครับ ใส่ไม่มีบุบนะครับไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีขาดแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทองก็เข้าไป ค้นหาในช่องได้นะครับคลิปความรู้ก็มีมากมายเยอะแยะนะครับใครสนใจ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับปรึกษาพูดคุยกันได้เรื่องทองคำสร้อยทองนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ